ชม Product นะคะจากบูธของ ที เอส อี Thai Support Engineering กันได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับสำหรับ ที เอส อี Thai Support Engineering นะครับ ความรับผิดชอบไม่มีวันสิ้นสุดสำหรับวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอหลายอย่างนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะผลิตเครื่องจักรสามารถที่ติดต่อกับ Thai Support Engineering ได้นะครับสำหรับสินค้าอันแรกอันดับแรกนะครับก็คือเราที่เรานำมาเสนอวันนี้นะฮะก็คือจะเป็นพวกไอกัสสำหรับ แบริ่งที่ไม่ต้องใช้ ลูกปืนแล้วก็ ไม่ต้องใช้ non lubricant นะครับคือไม่มีน้ำมันนะครับเหมาะสำหรับ food grade นะครับสำหรับสินค้าอันต่อไปก็คือถ้าลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะเก็บสายไฟแล้วก็มีปัญหาเรื่องสายไฟแล้วก็ที่ใช้ robot อยู่สายไฟขาดสายไฟ ไม่เป็นระเบียบเราวันนี้เรานำสินค้าอีกตัวหนึ่งเข้ามานำเสนอคือไอกัสเป็น รางเก็บสายไฟนะครับก็คือมีหลายรูปแบบมีหลายลักษณะที่ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผมแล้วก็สินค้าอีกต่ออีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับสายไฟนะเราเมื่อเรามีรางเก็บสายไฟแล้วสายไฟเราเสียหายต้องการสายไฟเพิ่มเรามีสายไฟที่มี คุณลักษณะต่างๆที่ลูกค้าได้เลือกใช้งานนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าถ้าลูกค้าท่านสนใจก็เข้ามาติดดูที่บูธแล้วก็ติดต่อสอบถามกับพนักงานของเราได้นะครับ แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่ใช้สายไฟแล้วก็มีการ movement สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพวกระบบควบคุมก็คือการเคลื่อนไหววันนี้เรามี servo motor ยี่ห้อ Easy Servo แล้วก็ S Servo สินค้าจากเกาหลีนะครับก็คือมานำเสนอให้ท่านซึ่งวันนี้มีทั้ง หลายๆรุ่นนะครับมีทั้งเขียนโปรแกรมได้ตัวเล็กแล้วตั้งแต่ขนาด size mini ก็คือไซส์ยี่สิบคูณยี่สิบเพื่อนนี่คือ frame size นะครับแล้วก็มีถึงขนาดใหญ่ ขนาดที่หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยสิบนะครับเหมาะที่จะเอาไปใช้งานใน ขนาดหรือว่าพื้นที่เล็กๆได้นะครับแล้วก็การควบคุมของ servo motor ของ Easy Servo นี่คือมีทั้ง เขียนโปรแกรมจากระบบ controller ภายนอกอย่าง เช่นพวก พี แอล ซี นะครับหรือ อีกอันหนึ่งที่ Easy Servo เราเตรียมจัดเตรียมไว้ให้ก็คือ เกี่ยวกับ controller ที่เราสามารถ build in เข้าไปในตัวมีทั้ง build ขนาดทั้งไดทั้งมอเตอร์เข้าไปเลยครับเราเรียกว่า Easy Servo Wall นะครับผมแล้วก็ นอกจากนั้นถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะ ลด cost เรามี Easy Step นะครับก็คือจะเป็นรุ่นที่ไม่มี encoder ในตัวแล้วก็เป็นระบบ stepping motor เราก็ยังมีนำเสนอให้นะครับแล้วก็ ขนาดเล็กนะครับเรามีขนาดเล็กกระทัดรัดมีตัวเล็กมากนะครับไซส์ตัวนี้ไซส์ยี่สิบแปดนะครับ frame size ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปดถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะ save พื้นที่นะครับแล้วก็ต้องการมอเตอร์ที่ high torque นะครับผม นอกเหนือจากนั้นแล้วในระบบควบคุมระบบการเคลื่อนที่วันนี้ไทยซัพพอร์ตเรายังไม่ได้หมดตรงนั้นนะแล้วก็คือเรายังมีพวกชนิดเบเกอร์ที่ น้องได้เล่นเกมไปนะครับเราก็จะมีพวกชนิดเบเกอร์ ทั้ง magnetic นะครับ contactor แล้วก็พวกเบเกอร์ M โมนเคส เอ็ม ซี ซี บี แล้วก็ miniature นะครับก็คือ ให้ลูกค้าเข้ามาสอบถามถ้าท่านท่านไหนสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ ที เอส อี ของเราได้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะบูธแรกนะคะจาก ที เอส อี Thai Support Engineering ค่ะความรับผิดชอบไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็มาติดต่อสอบถามนะคะกับเจ้าหน้าที่ประจำบูธของ ที เอส อี กันได้ค่ะถัดมานะคะอีกหนึ่งบูธค่ะสำหรับบูธนี้นะคะเป็นบูธจาก เอ ดี Automation Drive
นึกถึง Inverter นึกถึง Automation Drive ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่สาวสวยรู้สึกว่ามองไปแล้วบูธนี้ทำไมมีแต่สาวๆเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักว่าบูธนี้ เอ ดี เขานำ product อะไรมาให้ทุกท่านชมกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ เอ ดี มีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ก็วันนี้ Automation Drive ของเรานะคะก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายอินเวอร์เตอร์ก็จะมีหลักๆก็ Yaskawa แล้วก็โตชิบ้าแล้วก็ แอล เอส ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ เป็น solution การประหยัดพลังงานค่ะซึ่งตอนนี้กำลัง in trend ค่ะ
โอ้โห in trend มากเลย
ค่ะก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะคะก็คือการลิงก์ระหว่างอินเวอร์เตอร์กับคอมพิวเตอร์ค่ะมันก็จะเป็นแสดงนะคะเกี่ยวกับพารามิเตอร์ต่างๆค่ะขึ้นมาที่หน้าจอการอ่านค่าแล้วก็การ save ค่ะต่างๆค่ะแล้วก็ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นการเป็นเปรียบเทียบกันระหว่างอินเวอร์เตอร์ซึ่งใช้งานกับ ไอ พี เอ็ม Motor แล้วก็ Induction Motor ค่ะเปรียบเทียบว่าการประหยัดพลังงานนะคะถ้าเป็น ขนาดกิโลวัตต์ที่เท่ากันค่ะค่ะตัวนี้มันจะสามารถประหยัดพลังงานกว่ากันได้ถึงครึ่งอะค่ะ
ประหยัด
ก็คือเปรียบเทียบให้เห็น
ใช่
อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็ ทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นของ Toshiba Inverter ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเซตค่าค่ะการแสดงการแสดงการฟังก์ชันการใช้งานการลิงก์ระหว่างคอมพิวเตอร์กับตัวอินเวอร์เตอร์ของโตชิบ้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีทั้งหมด Product ทั้งหมดสามอย่าง
ใช่ค่ะ
ด้วยกัน
ใช่
โอเคนะคะขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่จากทาง
เอ ดี นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจ Automation Drive นะคะนึกถึง Inverter นึกถึง Automation Drive
ค่ะขอบคุณค่ะ ถัดมาบูธที่สามด้านนี้
สำหรับบูธที่สามนะคะจาก พี เอ ซี นะคะ Modern Automation นะคะ Premier Automation Center ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ Premier Automation Center เขามีอะไรนำมานำเสนอบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ Premier Automation นะคะ วันนี้ก็คือเรานำ product หลักของเราอยู่ สามสี่ ตัวเนี่ยมาโชว์ให้ให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้คือเริ่มแรกเลยจะเป็น product ของ Hiwin นะคะ product Hiwin เนี่ยเป็น product ของไต้หวัน เป็นพวก linear guideway แล้วก็ ball screw ซึ่ง linear guideway เนี่ยตอนนี้ของ Hiwin เองนะคะเป็นลำดับที่ สอง ของโลกแล้ว ต่อจาก ที เอช เค เพราะคอนเซ็ปต์ในการขายของ Hiwin โดย basic เลยก็คือว่าตัว Hiwin เองเนี่ยมันจะสามารถแทน ที เอช เค ไอ เค โอ แล้วก็ Mitsubishi ได้ โดยทางทีมงานเรานะคะจะเป็นคนเทียบสเปคให้ แล้วก็สามารถที่จะ compare ราคา แล้วก็ในเรื่องของ quality ก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นอันดับสองของโลกเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะเลือกใช้ linear guideway แล้วก็ ball screw ตอนนี้ก็คือเราขอแนะนำเป็นแบรนด์ Hiwin นะคะ ถัดไปก็จะเป็นตัวของ touch screen นะคะ touch screen นะคะเรา ผลิตในนามของ พี เอ ซี ก็คือ PAC Touch นะคะ ตัว PAC Touch เนี่ยก็คือโดยโดยเบื้องต้นแล้วเนี่ยโนว์ฮาวในการผลิตจริงๆ ก็คือมาจาก Nice แล้วก็ Panasonic เราผลิตด้วยโนว์ฮาวของ Panasonic โดยตรง เพราะฉะนั้นก็คือว่าในเรื่องของคุณภาพไม่มีปัญหาแล้วก็ราคาถูกค่ะ ถัดไปก็จะเป็นตัว Apex Apex ซึ่งเราจะขายพร้อมกับ เราขาย servo motor ก็คือ Panasonic นะคะก็คือมอเตอร์ Panasonic แล้วก็จะมีเกียร์ ตัวเกียร์เนี่ยก็คือเป็นตัวเกียร์ที่เป็น precision ค่อนข้างสูง ก็คือถ้าเราต้องการใช้ servo แล้วต้องการ torque สูง หรือว่าต้องการเพิ่ม torque นะคะ เราก็จะต้องใช้ตัวเกียร์ตัวนี้เพิ่ม เพราะว่าเราไม่สามารถใช้พวก worm gear ได้ เนื่องจากว่า worm gear เนี่ยจะมีค่าสลิปค่อนข้างมาก เราจะเห็นดีไซน์ของ Apex นะคะ จะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบฟันเฟืองเฉียง ซึ่งตรงนี้จะทำให้ค่า precision ค่อนข้างสูงอะค่ะ ก็ถ้าจะเลือกใช้ ตัวเกียร์ก็ฝากเป็นตัวเกียร์ของ Apex นะคะ ที่เป็นแบรนด์ของไต้หวัน ถัดไปค่ะก็จะเป็นตัว servo motor ซึ่งตัว servo motor ของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ของ Panasonic นะคะ เดี๋ยวซูม ในส่วนของ Panasonic เองเนี่ยค่ะเราจะมีอยู่รุ่นรุ่นที่เรานำเสนอขายอยู่เป็นเป็นประจำก็คือณตอนนี้ก็คือปัจจุบันเป็นตัว เอ ไฟว์ ซึ่ง เอ ไฟว์ เนี่ยจะสามารถ control ได้ สาม โหมด ก็คือเป็นโหมดของ Position Control แล้วก็ Torque Control แล้วก็ Speed Control แต่หากบางท่านต้องการ Save Cost แล้วก็ยังอยากจะใช้แบรนด์ของ Panasonic ซึ่งเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นอยู่ เราก็จะแนะนำตัวรุ่นของ Riki Riki ก็เป็นตัวของ Panasonic เช่นเดียวกัน แต่ว่ารุ่นนี้จะสามารถ control ได้แค่ Position Control อย่างเดียว ก็จะไม่มีหน้าจอมอนิเตอร์ แต่ว่าราคาก็จะถูกกว่ารุ่น เอ ไฟว์ นะคะ ในส่วนที่เรามาโชว์ในชุดของชุด demo ตัวนี้ก็คือชุด demo เองเนี่ยข้อแตกต่างของตัว servo ทั่วๆไปเนี่ยเราจะใช้ ไอ โอ ซึ่งมันจะเป็น ไอ โอ ห้าสิบ pin แต่ในตัวของชุด demo เราเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น network ในการ control ก็คือจะเป็นตัวสายแลนสายแลนเนี่ยจะช่วยยังไงก็คือช่วยในเรื่องของการ wiring ส่วนตัว ไอ โอ ที่จะใช้ก็คือจะใช้แค่ ไอ โอ มาตรฐานในการ contact เพราะฉะนั้นก็คือการการใช้ servo ที่ง่ายมากขึ้น แล้วก็คนที่ไม่เคยใช้ servo ก็จะสามารถใช้ servo ได้ได้เป็นได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดใครสนใจที่จะใช้ servo แล้วก็ยังไม่มีความรู้ด้าน servo เลยก็รบกวนเข้ามาที่บูธของพรีเมียร์นะคะ เราจะได้นำเสนอให้ ส่วนสุดท้ายที่พรีเมียร์นำมาขายมาขายในวันนี้ก็คือตัว พี แอล ซี ตัว พี แอล ซี ก็คือเป็นแบรนด์ของ Panasonic เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครใช้ Mitsubishi อยู่ก็จะเห็นว่าตัว Panasonic ตัว เอฟ พี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็คือหน้าตาคล้ายๆกับ Mitsubishi เป็น Compact แต่ถ้าเกิด ไม่เคยเห็นในส่วนของ พี แอล ซี ของพานาเลยจะเห็นว่าพานาจะใช้ พี แอล ซี ตัวค่อนข้างเล็กอะค่ะ ขนาดไซส์แค่ประมาณ name card ของเรา เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่พานากำลังทำให้ทุกคนเห็นก็คือว่าในตัว Panasonic เล็กๆตัวนี้ จะสามารถ control servo ได้ถึง สี่ แกน เพราะฉะนั้นก็คือใครสนใจที่อยากจะใช้ พื้นที่ที่จำกัด แล้วก็ใช้ตัว servo ที่ servo แล้วก็ พี แอล ซี ที่สามารถ เหมือนกับสื่อสารกันได้ ใช้แบรนด์ของ Panasonic เลย ก็แนะนำเข้ามาที่บูธพรีเมียร์นะคะ แล้วก็ฝากทั้ง พี แอล ซี servo เกียร์แล้วก็ Linear Guideway ของ Hiwin ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะจาก พี เอ ซี นะคะ Premier Automation Center นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็นำมาให้ชมนะคะหลากหลายตัวด้วยกันค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถนะคะมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ประจำบูธของ พี เอ ซี ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งบูธนะคะจาก ที เอ็น ที ไทย Major Tech ค่ะ Automation Your Style นะคะ by Runner Tech คุ้มค่าตอบโจทย์ทุกสไตล์ในงาน Automation ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจากที่เห็นก็โอ้โหมี product หลากหลายตัวเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่นะคะประจำนะคะ ที เอ็น ที มาบอกว่ามี Product ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ กลุ่ม product ของ Thai Major Tech ที่มานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มกลุ่มแรกนะครับก็เป็น Tightening Tool นะครับ เป็นระบบ Servo Tightening นะครับ ก็จะมีทั้ง แบบ fix ที่จะไปดีไซน์กับเครื่อง automation นะฮะแล้วก็มีทั้งแบบ handy ที่จะใช้มือขัดธรรมดานะฮะแล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือเป็น servo press นะฮะใช้สำหรับงานกดนะฮะ ซึ่งจะ control ได้ทั้งความสูงแล้วก็แรงที่กดเข้าไปนะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ Sensor and Controller นะครับก็จะมี พวก Temp Control นะฮะที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ทั้งแบบ on off แบบ พี ไอ ดี Control นะฮะเราสามารถ ที่จะเลือกใช้โหมดใดโหมดหนึ่งนะฮะในการ control อุณหภูมินะฮะ ตัวต่อมานะก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์เราก็จะมีหลาย ๆ รูปแบบให้เลือกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น push button switch หรือว่า selector switch นะฮะ emergency เองเราก็มีนะฮะแบบธรรมดาแล้วก็แบบมีการ์ดให้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว panel meter นะครับที่จะมาช่วยในการวัดหรือว่ามอนิเตอร์ค่าแรงดันแล้วก็กระแสนะฮะของ รูปแบบงานที่เราจะไปใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ encoder นะครับเพื่อที่จะ ทำให้ระบบ control นะครับ รูปแบบในการ control เนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็น feedback ในการควบคุมในระบบ automation นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว counter timer นะครับ เป็นทั้ง counter แล้วก็ timer ในตัวเดียวกันนะครับ ส่วนฟังก์ชันเราก็จะมีหลากหลายให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวตัวหนึ่งนะครับเป็น area sensor นะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อที่จะเพิ่มระบบ safety ให้กับเครื่อง automation ของเรานะครับ เพื่อป้องกัน อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นม่านแสงนิรภัยนะครับ ที่จะมาช่วย protect operator ที่ทำงานในรายการผลิตของของเรานะครับ ก็จะมี เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัว Fiber Optic Sensor นะครับ มีทั้ง Single Display แล้วก็ Dual Display นะครับ ก็มีให้เลือกใช้ได้หลากหลายนะครับ ในส่วนของ Photo Sensor นะครับ ก็จะมีทั้งแบบ Diffuse นะครับ แบบ True Beam แล้วก็แบบ Retroflex นะครับ ให้เลือกใช้ได้ แล้วแต่รูปแบบของ งานของลูกค้าที่จะไปใช้งานนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ proximity sensor นะครับ เราก็จะมีทั้ง inductive proximity sensor นะครับ แล้วก็ตัว capacitive proximity sensor นะครับ ที่จะใช้ในการตรวจจับในกลุ่มของอโลหะนะครับ ครับของอ่า product ของ ไทยเนเจอร์เทคคร่าวๆของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ product จากทาง ที เอส ที ไทยเนเจอร์เทคนะคะ Automation Your Style by Runner Tech นะคะคุ้มค่าตอบโจทย์ทุกสไตล์ในงาน Automation ก็สามารถนะคะมาติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ประจำบูธได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ถัดมานะคะอีกหนึ่งบูธสำหรับด้านนี้ค่ะกับ เอส เอ็ม ที
Smart Motion Tech ค่ะผู้จัดจำหน่ายและก็ให้บริการสินค้าอุตสาหกรรมนะคะภายใต้นิยาม Smart Solution by Motion Technology ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมดีกว่าว่าวันนี้ เอส เอ็ม ที มี product อะไรที่มานำเสนอกันบ้างคะ
ครับผมก็คือในส่วนของ บริษัท Smart Motion Tech นะครับทางเราเนี่ยคือเน้นในส่วนของ นโยบายในการทำธุรกิจคือเราพยายามมุ่งเน้นในการ สรรหา solution ที่นำไปตอบโจทย์ให้กับลูกค้าโดยใช้หลักการใช้มอเตอร์ใช้ robot ในการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะครับวันนี้เนี่ยเรานำสินค้ามาอยู่เป็น สอง ตัวใหญ่ๆนะครับตัวที่หนึ่งก็คือเป็นสินค้า Integrated Servo ยี่ห้อ Coolmuscle นะครับเป็นด้านนี้นะครับตัวมอเตอร์ Coolmuscle เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่ รวมเอาชุด driver ชุด control encoder แล้วก็ชุด communication ไว้ในตัวมอเตอร์นะครับ นะฮะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับสามารถที่จะเขียนโปรแกรมในการ control โดยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์จากภายนอกมาสั่งสัญญาณเราต่อเพียงแค่สวิตช์ start stop เพื่อให้เขาสามารถทำงานได้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยเราสามารถวันนี้เราทำมาโชว์อยู่สองแอปพลิเคชันนะครับด้านซ้ายนะครับเราจะทำเป็นลักษณะของแอปพลิเคชันที่เป็น เป็น เอ็กซ์ วาย Robot นะครับตัวนี้เราจะ ทำงานร่วมกับตัวกล้องที่เป็นลักษณะบาร์โค้ดนะครับตัวนี้สามารถ เคลื่อนที่เป็นแบบ เอ็กซ์ วาย แล้วก็ ส่งสัญญาณไปให้กล้องทำงานได้นะครับโดยเฉพาะ ส่วนที่สองคือจะเป็นในส่วนของ รุ่น ซี เอ็ม ทู นะครับตัวนี้จะเป็น เอ ซี Servo นะครับฟีเจอร์ของเขาคือเขาสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ถึง สิบห้า ตัวนะครับโดยที่แต่ละตัวเนี่ยสามารถเขียนโปรแกรม control อยู่ในตัวมันเองได้นะครับสามารถเอาไป control เครื่องจักรทั่วไป ให้เป็น automation ได้นะครับนี่คือฟีเจอร์เด่นๆในส่วนของสินค้ายี่ห้อ Coolmuscle นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ จะเป็นหุ่นยนต์ในส่วนของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมนะครับภายใต้แบรนด์ยามาฮ่านะครับยามาฮ่าเนี่ยเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในประเทศญี่ปุ่น ระยะเวลานานครับและในประเทศไทยเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมญี่ปุ่นอะไรใหญ่ๆก็จะใช้แบรนด์ยามาฮ่าเป็นหลักนะครับวันนี้เราเอาแอปพลิเคชันมาให้ได้ดูสองแอปพลิเคชันนะครับตัวที่หนึ่งคือเราเรียกว่า Cartesian Robot นะครับตัวนี้จะทำงานในลักษณะของ เอ็กซ์ วาย เป็น เอ็กซ์ วาย แซด Control นะครับซึ่งจะมีฟีเจอร์การทำงานหลายรูปแบบนะครับวันนี้เราจะฟีเจอร์การทำงานที่เป็นลักษณะของงานหยอดกาวนะครับเป็นงานหยอดซีลตัวเสื้อสูบของรถยนต์ นะครับซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยนอกจากงานหยอดกาวแล้วสามารถทำได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับเป็นงานขันสกรูเป็นงานเจาะงานหยิบจับหรืองาน assembly ตัวนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้ามีความต้องการลักษณะไหนเราสามารถเข้าไปคุยแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้นะครับส่วนที่สองนะครับจะเป็น ที่เรามาโชว์เป็นโครงสร้างเหลี่ยมก็คือเป็น SCARA Robot ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่เราออกแบบมาให้มีความสามารถสามารถเคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาจุดบอดในการใช้งานของตัว SCARA Robot นะครับ เนื่องด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะทำการติดตั้งไว้ด้านด้านบนดังนั้นพื้นที่การทำงานเนี่ยเขาสามารถหยิบจับได้เป็นลักษณะของวงกลมสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแล้วข้อดีคือเขาสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากๆนะครับ cycle time หนึ่ง cycle time ก็คือหยิบจับวางตำแหน่งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ ศูนย์จุดสองเก้า millisec ไอ้สองเก้า วินาทีนะครับค่อนข้างเร็วมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับลักษณะแอปพลิเคชันงานที่ลูกค้าต้องการไปหยิบจับงานที่ผลิตเสร็จแล้วลงพาเลทหรือลงบล็อกนะครับ หรือเอางานไปประกอบกันที่ต้องการใช้เวลา ไม่ไม่นานนะครับ เราสามารถใช้แอปพลิเคชันลักษณะของ robot ที่เป็น SCARA ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเราเองทางยามาฮ่าเราก็มี robot หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ที่จะพร้อมสนับสนุนให้กับลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมี แอปพลิเคชันหน้างานนะครับ สนใจให้เราเข้าไปดูหน้างานเนี่ยเราเข้าเข้าไปให้คำปรึกษาได้ฟรีนะครับ นอกจากนี้ก็คือเรายังสามารถที่จะช่วยเขียนโปรแกรมช่วยสร้างสรรค์แอปพลิเคชันให้กับลูกค้าได้นะครับ อันนี้คือ นโยบายการทำงานของทาง Smart Motion Tech ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ เอส เอ็ม ที นะคะ Smart Motion Tech ผู้จัดจำหน่ายและให้บริการสินค้าอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งบูธสุดท้ายนะคะสำหรับ Product Showcase ช่วงที่ สอง นี้นะคะสำหรับบูธนี้นะคะ พี อี ซี Premier Engineering Center หากจะนึกถึงนะคะ พี อี ซี เราคือผู้ผลิตประกอบตู้ control ที่เน้นคุณภาพและมาตรฐานค่ะ ที่จะทำให้ท่านรู้สึกประทับใจเมื่อได้ชมตู้ control ตู้ control ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเจ้าหน้าที่ว่า วันนี้ พี อี ซี เขามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ พี อี ซี มีอะไรมานำเสนอบ้างคะ
ค่ะยินดีต้อนรับ เอ่อเข้าสู่บูธ Premier Engineering นะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ชมบูธเอ่ออุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ระบบ automation ของเครือ Premier Engineering ของเครือ Premier แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เราก็จะมาต้องมาจบด้วยที่การออกแบบตู้นะคะ แล้วก็การทำตู้ ค่ะบริษัท Premier Engineering นะคะ เรารับการออกแบบตู้ และก็การ installation การ wiring ซึ่งได้เป็นที่ยอมรับมาตรฐานของบริษัทชั้นนำในประเทศไทยนะคะ อย่างเช่น กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ กลุ่มอุตสาหกรรม อาหารและเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรม electrical วันนี้นะคะเออเรานำตู้มาโชว์ทั้งหมด สาม ตู้นะคะ ตู้แรกก็จะเป็นตู้ พี แอล ซี อะค่ะ ค่ะการการ wiring ของเรานะคะจะสังเกตได้ว่าการ wiring ก็จะเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมีสติกเกอร์ติดตาม ตามตรงรูปเลยนะคะเพราะว่าในการ maintenance นะคะจะง่ายในการ maintenance นะคะ ส่วนตู้ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ตู้ เอ พี เอส ค่ะ อันนี้จะเป็นตู้ เอ พี เอส นะคะ แล้วก็ตู้ที่สามนะคะ ตู้ที่สามจะเป็นตู้เบรกเกอร์ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็นำมาสาธิตทั้งหมดสามตู้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจงาน wiring แล้วก็งาน installation นะคะ ติดต่อได้ที่บูธ Premier Engineering ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ อี พี ซี นะคะ Premier Engineering Center นะคะหากจะนึกถึง พี อี ซี เราคือผู้ผลิตนะคะประกอบตู้ control ที่เน้นคุณภาพแล้วก็มาตรฐานนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ช่วง Product Showcase นะคะช่วงที่ สอง หมดลงแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ product นะคะจากบูธต่างๆก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะประจำบูธในแต่ละบูธแล้วก็ที่สำคัญค่ะในวันนี้นะคะเรายังมีส่วนของการสัมมนานะคะอีกหนึ่งหัวข้อด้วยกันรวมถึงช่วงท้ายยังมีการจับรางวัล lucky draw ด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ส่งนะคะการ์ดสีเขียวค่ะ สามารถส่งได้บริเวณจุดลงทะเบียนด้านหน้าแล้วก็แบบสอบถามนะคะ อย่าลืมกรอกให้ชัดเจนค่ะแล้วก็ส่งได้เช่นเดียวกันที่จุดลงทะเบียนค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะไปพัก coffee break นะคะประมาณ สิบห้า นาที หลังจากนั้นนะคะเราจะมาชมการสัมมนานะคะรับฟังข้อมูลแล้วก็นะคะความรู้ดีๆนะคะจากท่านวิทยากรของเราค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะรับ coffee break บริเวณด้านหน้าได้นะคะทั้งสองจุดเรียนเชิญได้เลยค่ะ